สวัสดีค่ะ พบกับอาจิและช่อง AJI New Car Family ค่ะ วันนี้อาจิพาทุกท่านมาอยู่กันที่โชว์รูม Ford ราชพฤกษ์พระราม 5 ค่ะ และพาทุกท่านมารับชมกับ Ford Everest ค่ะ ตัวท็อปสุดเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัว Titanium Plus ขับเคลื่อน 4 ล้อ Bi-Turbo เกียร์อัตโนมัติ 10 จังหวะค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,799,000 บาทค่ะ และสีตัวนี้ค่ะ ที่อาจิจะบอกเลยค่ะว่าใครต้องการสีน้ำเงินที่เป็นประกายมุกด้านในแบบนี้ค่ะ เพิ่มเงินอีก 10,000 บาทค่ะ เรามารับชมตัวรถกันเลยค่ะ มิติตัวถังของรถค่ะ ความยาวของรถจะอยู่ที่ 4,893 มิลลิเมตรค่ะ ความกว้างของรถค่ะ 1,862 มิลลิเมตร ความสูงของรถ 1,837 มิลลิเมตรค่ะ เรามาเริ่มตั้งแต่ด้านหน้าตัวรถกันเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าตัวรถคันนี้ค่ะ วันนี้เป็นสีพิเศษแล้วยังมีความพิเศษกับตัวรถอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปไล่ดูตามแต่ละจุดกันเลย ในส่วนของฝากระโปรงด้านหน้าเครื่องยนต์ตรงนี้ค่ะ มาพร้อมกับฟอนต์เอเวอเรสต์ที่เป็นโครเมียมค่ะ จะบอกว่าสวยและก็ขนาดใหญ่มากๆ พร้อมกับตัวโลโก้ของ Ford ตรงกลางขนาดใหญ่ ตัดขอบโครเมียม กระจังด้านหน้าสีเทาค่ะ ลงมาด้านล่างค่ะ พร้อมกับตัวกาดกันโคลนด้านหน้าค่ะ ที่เป็นสีเทาค่ะ เซ็นเซอร์ด้านหน้าในตัวนี้ค่ะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้า 6 จุดค่ะ มาดูในความพิเศษค่ะของไฟด้านหน้าตัวรถตรงนี้ค่ะ อาจิเคยรีวิวในตัวท็อปขับ 2 ไปแล้วเนาะ ไฟหน้ารถของเขาจะไม่มีในส่วนของขอบตรงนี้ค่ะ ในตัวนี้เขาได้ทำการใส่ตกแต่งมาให้ด้วยค่ะ ในตัวท็อปสุดเลย 1,700,000 กว่าบาทคันนี้ค่ะ นี่ทำให้ไฟดูดุมากขึ้นค่ะ สีดำเป็นสีดำด้านแบบนี้เลย ส่วนไฟด้านในค่ะ จะเป็นไฟหน้า Bi LED Projector ค่ะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แบบ LED ค่ะ จะบอกว่าสวยมากๆเลยค่ะ แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลเลยว่าใครจะต้องการใส่สีดำแบบนี้หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ มาดูในส่วนของนี่เลยค่ะล้อด้านล่างกันค่ะ ในส่วนของล้ออัลลอยค่ะ ตัวนี้ค่ะจะบอกเป็นสีทูโทนเลย แต่เรามาดูในส่วนของยางกันก่อน ยางตัวนี้ค่ะ จะเป็นสเปคยางอยู่ที่ 265/50 R20 ค่ะ ล้ออัลลอยสีทูโทนขนาด 20 นิ้ว ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกพร้อมช่องระบายความร้อนค่ะ มาพร้อมกับช่วงล่างด้านหน้าค่ะ ตัวนี้จะเป็นช่วงล่างด้านหน้าแบบอิสระ พร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลงค่ะ มาดูทางในส่วนของฝาครอบค่ะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวฝาครอบที่เป็น Bi-Turbo ค่ะ กระจกมองข้างค่ะ ด้านบนจะเป็นโครเมียม ด้านล่างจะเป็นในส่วนของรมดำค่ะ มาพร้อมกับไฟ2พื้น ไม่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งของผู้โดยสารแล้วก็คนขับด้วยค่ะ กระจกมองข้างขนาดใหญ่ตัวนี้ค่ะ ยังมาพร้อมกับ blind spot หรือระบบเตือนมุมอับสายตามาด้วยค่ะ ตัวด้ามจับเปิดประตูค่ะ จะเป็นแบบโครเมียม พร้อมปุ่มกุญแจอัจฉริยะ แล้วก็ช่องเสียบกุญแจค่ะ แต่ที่เห็นอยู่สีดำตรงนี้ที่มีฟอนต์ของ Everest ค่ะ จะเป็นตัวเบ้ารองจับค่ะ ที่เป็นสีดำด้านค่ะ ตัวนี้เขาก็ได้ทำการตกแต่งให้ดูเป็นตัวอย่างด้วย ด้านบนค่ะ มาพร้อมกับตัวคิ้วกันสาดสีดำสองฝั่งเลยทั้งกระจกของผู้โดยสารด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังค่ะราวหลังคาด้านบนที่เป็นสีเทาค่ะ ฝั่งของผู้โดยสารด้านหลังค่ะ แถว 2 และ 3 ตัวด้ามจับเปิดประตูก็จะเป็นแบบเดียวกันเลยเป็นโครเมียม พร้อมตัวเบ้ารองจับที่เป็นสีดำค่ะ ด้านข้างค่ะ มาพร้อมกับบันไดด้านข้างสีดำขนาดใหญ่ค่ะ ตัดด้วยด้านล่างค่ะ ที่เป็นโครเมียมค่ะ มาดูที่ล้อด้านหลังกันค่ะ ในส่วนของล้อด้านหลังตรงนี้ค่ะ ยางค่ะ จะเป็นยางของ Goodyear ทั้ง 4 เส้นจากโรงงานค่ะ ซีรีส์ยางสเปคยางจะเป็น 265/50 R20 ค่ะ ล้ออลลอยสีทูโทนขนาด 20 นิ้ว มาด้านหลังมาพร้อมกับดิสเบรกค่ะ มาต่อกันที่ท้ายรถกันค่ะ ในส่วนของท้ายรถตรงนี้ค่ะ ด้านบนก็จะมีตัวรับสัญญาณค่ะ ที่เป็นเสาสีดำขึ้นมาด้านบน สปอยเลอร์ด้านหลัง สีเดียวกันกับตัวรถพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED และที่สวยเลยคือไฟท้ายของเขาค่ะ จะบอกว่าไฟท้ายเป็น Full LED ด้านหน้าได้ทำการตกแต่งตัวครอบที่เป็นสีดำเนาะตรงไฟหน้าด้านหลังก็เช่นเดียวกันค่ะ เป็นแบบเต็มแบบนี้เลยทำให้รถด้านหลังดูดุมากขึ้นค่ะ ในตัวขับ 4 ก็จะมีในตัวฟอนต์บอกตัว 4WD ค่ะ ด้านหลังค่ะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลัง 4 จุดค่ะ กับคิ้ว ตัวฟอนต์เอเวอเรสต์ที่เป็นโครเมียมค่ะ ตัวนี้ก็จะมีไทเทเนียม ตัวฟอนต์มา ไฟท้ายสวย ด้านล่างค่ะ มาพร้อมกับการ์ดกันโคลนด้านหลัง สีเทาพร้อมกับยางอะไหล่1เส้นค่ะ มีกล้องช่วยถอยจอดด้านหลัง เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องสัมภาระท้ายกัน ประตูสัมภาระท้ายเป็นแบบไฟฟ้าค่ะ ในนี้ก็เขาได้ทำการลอง พรมไว้เนาะ ตัวนี้แกะขึ้นมาได้ค่ะ แล้วก็จะมีแม่แรง มีช่องวางของ ค่ะ มี power outlet charge ด้านซ้าย ทางฝั่งด้านขวาด้านนี้ค่ะ ก็จะมีตัวปุ่ม พับเบาะของผู้โดยสารแถวที่ 3 ค่ะ เพื่อเพิ่มขนาดของห้องสัมภาระท้ายนั่นเองค่ะ เปิดปิดง่ายค่ะ คลิกครั้งเดียวแล้วก็เขาก็จะทำการพับเบาะให้เราเลยค่ะ มีไฟส่องสว่างภายในห้องสัมภาระท้ายด้วย กดขึ้นมาพร้อมกันแบบนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวอาจิจะพาทุกท่านไปรับชมภายในห้องผู้โดยสารแถวที่ 3 กันค่ะ ค่ะจะก้าวเข้าไปในห้องผู้โดยสารแถวที่ 3 ได้ง่ายๆ แล้วก็ทำการเลื่อนค่ะ ตัวเบาะมาทางด้านหน้า แล้วก็ใช้ด้านล่างค่ะ แบบนี้ เราก็จะมีพื้นที่ในการก้าวเข้าไปค่ะ ทางด้านนี้ค่ะ ก้าวเข้ามาเลย ฝั่งทางด้านนี้โอจะบอกว่าพื้นที่ด้านหลังนั่งได้สบายมากๆเลยค่ะ legroom กว้างขวาง headroom ไม่ติดไม่ชนเลยค่ะ ด้านบนมีไฟส่องสว่างภายในห้องผู้โดยสารแถวที่ 3 หรือห้องสัมภาระท้ายด้วย มีช่องปรับอากาศด้านบนที่เกี่ยวของด้านบนค่ะ ฝั่งของอาจีทางฝั่งด้านซ้ายด้านนี้ค่ะ จะเป็นที่เท้าแขนพร้อมช่องวางขวดน้ำ1จุดค่ะ ทางฝั่งด้านขวาเช่นเดียวกันค่ะ มีแบบเดียวกันเลย เดี๋ยวอาจีจะพาทุกท่านไปรับชมภายในห้องผู้โดยสารแถวที่ 2 กัน นี่ค่ะ มาแบบนี้เลย ไปแบบนี้เลย นี่ค่ะ แล้วก็ทำการดันเบาะ ขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็เลื่อนเบาะค่ะ จากทางด้านหน้าได้เลย เลื่อนให้สุดได้เลยค่ะ ก้าวเข้ามาแล้วค่ะ ภายในห้องผู้โดยสารค่ะนี่แถวที่ 2 ตรงด้านนี้ จะบอกว่า legroom ก็ยังกว้างขวางอยู่ค่ะ แล้วเรายังสามารถเลื่อนเบาะ ไปข้างหลังได้อีก แบบนี้ค่ะ สะดวกสบายมากๆเลย legroom กว้างขวาง headroom ไม่ติดไม่ชนค่ะ แล้วก็จะมีไฟส่องสว่าง ภายในห้องผู้โดยสารที่เป็นแยกฝั่งค่ะ ด้านซ้ายและด้านขวา พร้อมกับช่องปรับอากาศด้านบน มีตัว panoramic sunroof ค่ะ อยู่ทางด้านบน ตัวม่านก็จะเป็นตัวม่านไฟฟ้าด้วยค่ะ ที่เท้าแขนค่ะ ตรงนี้ค่ะ จะเป็นที่เท้าแขนหนังสีดำขนาดใหญ่ พร้อมกับช่องวางแก้วน้ำหรือขวดน้ำ2จุดค่ะ ดันเก็บแบบนี้ได้เลย มากันที่ด้านล่างตรงด้านหน้าตรงนี้ค่ะ มาพร้อมกับนี่เลย สามารถเปิดความแรงพัดลมได้เลยค่ะ มีช่อง AC มี power outlet charge ค่ะ มาต่อกันค่ะ ทางฝั่งของ ด้านข้างกัน ทางฝั่งด้านข้างตรงนี้ค่ะ ตัวเปิดค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีทอง พร้อมกับตัวปุ่มฟังก์ชันที่อยู่กับช่องลำโพงค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นล็อกรถปลดล็อกรถ ตัวจับเปิดปิดที่เป็นเงาค่ะ ตัวนี้มีประกายด้านในด้วยนะ ที่เท้าแขนวางแขนเป็นหนังสีดำค่ะ ด้านบนก็เป็นหนังสีดำ สามารถกดได้สัมผัสได้เลย ด้านล่างช่องวางของมีแบบเป็นสัดเป็นส่วนเลย ไปกันค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อทางฝั่งของคนขับกัน ทางฝั่งของคนขับด้านนี้ค่ะ นี่เลยค่ะ ก็จะมาพร้อมกับตัวปุ่มฟังก์ชันล็อกรถปลดล็อกรถจากทางด้านบน ตัวเปิดที่เป็นสีทอง ตัวจับค่ะ ที่เป็นเงาพร้อมประกายด้านใน ตัวปุ่มฟังก์ชันกระจกค่ะ อัตโนมัติทั้ง 4 บานค่ะ ด้านล่างค่ะ พร้อมกับนี่เลยช่องวางขวดน้ำหรือสามารถวางของสัมภาระต่างๆได้อย่างเยอะมากๆเลยค่ะ ก้าวเข้ามาค่ะ ภายในห้องผู้โดยสารค่ะ ทางฝั่งของคนขับด้านนี้ ตัวพวงมาลัยค่ะ กับเบาะ คือนั่งได้สบายมากๆเลย ตัวเบาะจะเป็นเบาะไฟฟ้าค่ะ สามารถปรับเอนปรับเลื่อนตามความต้องการได้เลย พวงมาลัยจะเป็นหนังค่ะ กดได้สัมผัสได้ทุกจุดเลย ทิศทางการปรับพวงมาลัยค่ะ ปรับได้2ทิศทางค่ะ มาทางฝั่งของด้านขวากันบ้างค่ะ ในตัวนี้ก็จะมีตัวปรับกระจกพับกระจกแบบไฟฟ้า ปุ่มเปิดห้องสัมภาระท้ายไฟฟ้า ตัวปรับระดับไฟค่ะต่างๆ ตัวปรับแสงมาตรวัด ด้านล่างก็จะเป็นตัวเปิดฝากระโปรงเครื่องยนต์ด้านหน้าค่ะ อาจิจะพาทุกท่านค่ะ ไปรับชมภายในตัวรถกันค่ะ ตอนนี้ค่ะอาจิอยู่ภายในตัวรถของ Ford Everest ค่ะ เรามารับชมภายในกันค่ะ ค่ะอาจิพาดูมาตรวัดกันค่ะ ในตัว ท็อปสุดเลย มาตรวัดของเขาค่ะ ตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวเข็มตรงกลาง พร้อมกับจอแสดงผลด้านซ้ายและขวาค่ะ ในคันนี้ทางฝั่งด้านซ้าย จะเป็นแสงสีเหลืองค่ะ ตัวนี้ ทางฝั่งด้านขวาจะเป็นแสงสีน้ำเงินเพื่อบอกข้อมูลแสดงผลการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นเช็คระยะค่ะ จากทางด้านขวาเลย พวงมาลัยค่ะ จะเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันค่ะ ฝั่งทางด้านขวาจะมีระบบในส่วนของระบบ Cruise Control Adaptive Cruise Control มาด้วยค่ะ ทางฝั่งด้านซ้ายก็จะเป็นในส่วนของระบบสั่งการด้วยเสียง รับสายวางสาย เพิ่มเสียงลดเสียงของหน้าจอทัชสกรีนค่ะ ด้านหลังพวงมาลัยมาพร้อมกับตัวทางฝั่งด้านขวาที่เป็นไฟเลี้ยวค่ะ ทางฝั่งด้านซ้ายเป็นการปัดน้ำฝนค่ะ เรามาตรงกลางกันบ้างค่ะ ในส่วนของตรงกลางด้านนี้ค่ะ กับจอทัชสกรีนขนาด 8 นิ้วค่ะ สามารถกดทัชสกรีนดูข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปรับอากาศภายในรถยนต์ค่ะ สามารถแยกอิสระซ้ายขวาได้เลย ตัวนี้สามารถเปลี่ยนโหมดหรือเปลี่ยนเมนูของเราเป็นภาษาอังกฤษได้นะคะ ตัวนี้ก็จะขึ้นเป็นภาษาไทยให้แล้วก็จะเป็นแอร์อิสระอย่างนี้ก็คือสามารถปรับแบบนี้ได้เลย หรือจะปรับให้เท่ากันเลยก็ได้ค่ะ นี่แบบนี้ก็จะมีในส่วนของด้านหลัง สามารถเปิดปิดจากตรงนี้ได้เลย นี่หรือว่าจะให้เป็นระบบแอร์หมุนเวียนภายในรถยนต์ค่ะ มีโทรศัพท์ ระบบนำทาง แอปพลิเคชัน ตัวนี้ระบบการตั้งค่า ในส่วนของเครื่องเสียงก็จะมี ช่องต่างๆให้เรียกดูได้หมดเลย ตามที่เราบุ๊กสถานีไว้นะคะ ลงมาด้านล่างค่ะ กับระบบปรับอากาศที่เราได้ทำการปรับตัวหน้าจอไปแล้ว ก็จะมีในส่วนของที่เป็นปุ่มฟังก์ชันด้านล่างเช่นเดียวกัน ตัวนี้ก็จะเป็นแบบอัตโนมัติ สามารถกดแบบแม็ก แบบนี้ได้เลย เลือกปรับได้เลย จะเป็นแบบไหนก็ได้ค่ะ เลือกได้เลยตามความต้องการของเรา ปุ่มปิด ลงมาด้านล่างค่ะ จะมีตัว power outlet charge ตัวช่องเสียบ USB 2 จุดค่ะ ก็จะมีทางฝั่งด้านขวาแล้วก็ด้านในอีก 1 จุด ในตัวนี้ก็จะมีในส่วนของเกียร์ที่เป็นเกียร์อัตโนมัติ พร้อมตัวเปลี่ยนโหมดการขับขี่ค่ะ เป็นแมนนวลค่ะ บวกลบ ก็จะมีปุ่มฟังก์ชันต่างๆ นี่ปุ่มปิดเซ็นเซอร์ ล็อกเฟืองท้าย ตัวขับเคลื่อนที่เป็น 4 wheel ค่ะ 4x4 โล แล้วก็จะมีในส่วนของที่เป็น ปุ่มปิดการลื่นไถลของรถ แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนโหมดในสภาพพื้นผิวการจราจรค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางชัน ทางต่างระดับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของร้อนเย็นก็จะมีตรงด้านนี้เนาะ มีสัญลักษณ์บอกด้านนี้เลยค่ะ เบรกมือ ช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำ2จุดค่ะ กุญแจค่ะ ที่เท้าแขนเป็นหนังสีดำขนาดใหญ่ นี่โหช่องเก็บของวางของตรงกลางใหญ่มากๆเลยค่ะ มีช่องเล็กๆมาด้วย เบาะฝั่งผู้โดยสารค่ะ ก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าเช่นเดียวกัน ตัวนี้ก็จะเป็นหนังตั้งแต่หัวหมอนจนถึงด้านล่างค่ะ สามารถปรับเอนปรับเลื่อนตามความต้องการได้เลย มาต่อกันทางฝั่งด้านหน้าค่ะอันนี้ก็จะมีกล่องเก็บเอกสารแบบนวง พร้อมไฟส่องสว่างค่ะ ต่อกันที่ด้านบนค่ะ ด้านบนตรงนี้ก็จะมี ที่บังแดดสีดำขนาดใหญ่พร้อมกับกระจก แล้วก็ช่องเสียบบัตรค่ะ ทั้งสองฝั่งเลย ด้านซ้ายและด้านขวา ไฟส่องสว่างภายในห้องผู้โดยสารค่ะ ที่เป็นแสงสีแบบนี้เลย พร้อมกับด้านบนช่องใส่แว่นด้านบน และในตัวท็อปสุดคันนี้ค่ะ ก็มากับ Panoramic Sunroof ค่ะ ที่เป็นแบบระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลย สามารถเปิดปิดแบบนี้ การปิดม่าน แบบนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ สามารถกดแบบนี้ได้แบบอัตโนมัติเลยค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ ในระบบขับ 4 อัจฉริยะแบบนี้ค่ะ ยังมาพร้อมกับตัวล็อกเฟืองท้ายอย่างที่อาจิได้บอกไป ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันค่ะ ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ พร้อมตรวจจับคนเดินถนนค่ะ ระบบควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างอัตโนมัติค่ะ ระบบควบคุมรถให้อยู่ในช่องทาง ระบบเตือนก่อนการชนด้านหน้าค่ะ เดี๋ยวอาจิจะพาทุกท่านไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้ากันค่ะ อาจิจะพาทุกท่านไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้ากันค่ะ ค่ะ ฝากระโปรงเครื่องยนต์ด้านหน้าค่ะ เข้ามาพร้อมกับแผ่นฉนวนกันความร้อนสีดำแผ่นใหญ่ แล้วก็จะมีในส่วนของยางกันกระแทกด้านล่างค่ะ มาดูในส่วนของขุมพลังกันค่ะ ในส่วนของเครื่องยนต์ในตัวท็อปสุดในตัว Everest คันนี้ค่ะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 EcoBlue Bi-Turbo เครื่องยนต์ดีเซล EcoBlue TDCi 4 สูบแถวเรียงขนาด 2.0 ลิตร 1,996 ซีซี พ่วงเทอร์โบคู่ กำลังสูงสุด 213 แรงม้าที่ 3,750 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 500 นิวตันเมตรที่ 1,700 รอบ จับคู่กับ เกียร์อัตโนมัติ 10 จังหวะ พร้อมเปลี่ยนเกียร์ Manual Mode บวกลบที่หัวเกียร์ ขับเคลื่อน 4 ล้อ Full Time 4WD พร้อมระบบ Terrain Management System ค่ะ จะบอกว่า ขับ 4 ก็น่าใช้มาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่ามีในส่วนของการใช้งานไม่ว่าจะเป็นผิวถนนต่างๆค่ะ ใครชอบ Ford Everest สีสวยสีน้ำเงิน พร้อมกับตัวมีมุกประกายด้านในแบบนี้ค่ะ สามารถเข้ามารับชมรถตัวจริงกับทางโชว์รูม Ford ราชพฤกษ์พระราม 5 ได้เลยค่ะ ในส่วนของราคา Ford Everest Titanium Plus ขับเคลื่อน 4 ล้อ Bi-Turbo ค่ะ เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,799,000 บาทค่ะ ขอขอบคุณทางโชว์รูม Ford ราชพฤกษ์พระราม 5 ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้กับอาจิได้มาทำการโปรโมทในตัว Ford Everest ตัวท็อปสุดคันนี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลาในการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง AJI NEW CAR Family กันด้วยค่ะ พบกับอาจิใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ